วันนี้เสนอเมนูอะไรคะกำนันแพ
แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม
ได้หน่อไม้ส้มมาแต่ไส
คุณสีเขามาให้
ปลา ซื้อมาแต่ไสปลาน่ะ
ปลามาจากตลาดว่าท่านตายได้นี่
ว่าท่านได้ตายคือสิเข้าไปอยู่ในถุงใดโดยวนี้
จังเราไม่ค่าว่าท่านตายว่าท่าน ปลาว่าท่านตายพะนะ อันนี้หวานนี่อ้อมหอย
มีออมหอยพร้อม
อ้อมหอย ไปอีกตัวได้นี่ เร่งไฟของเลย
หม้อเดือดไป
กำลัง เดือด
อันนี้เอาอะไรใส่ลงไปบ้างแล้วคะ
ตะไคร้บักพริกเกียร์ผงชูรส จบ หิว
แกงหน่อไม้ส้มนี่เพิ่นบ่ใส่อันน้ำปลาแดกแม่นบ่
ข่อยอยู่บ้านข่อยใส่อยู่ข่อยสิใส่ให้เบิ่ง
บ่ใส่
ข่อยสิใส่ให้เบิ่ง มาเถียงให้หยังอยู่นี่เฮ็ดให้กินกับพ่อแห้งยังมาเถียงอีก
เพิ่นบ่ใส่แม่แพ เอาแกงหน่อไม้ส้มคันใส่
ไปกินกับข้าวครัวพวกเจ้าก็มากินน้ำข่อย
อ้าว
มันสูตรไผสูตรมัน
แกงหน่อไม้ส้มคันใส่น้ำปลาแดกเพิ่นว่ามันคาว
ใส่ผักขาก็ได้ อีหลีนี่
บ้านใดพามึงใส่บัดนี้กูถามมึงแหน่
เอาแต่แกงหน่อไม้ยังใส่ผักขาเอา
แกงหน่อไม้น้ำยานางเนี่ยเพิ่นใส่ผักขาแต่ว่าแกงหน่อไม้ส้มใส่อั่นปลาเนี่ยเพิ่นบ่ใส่ผักขา
มันกับหน่อไม้คือกัน จะมาเถียงให้หยังเจ้าของเฮ็ดกินบ่เป็นแหม่อุ้ย นี่ไหนกินก็กินไปเปียง
ปอบ ปอบเอ้ยอ้างแต่ว่าเฮ็ดสู่กูกินเนาะ
เนี่ยหน่อไม้
หน่อไม้ส้ม
ออนอุมาฟ้าปิ้นฝากมาจากหนองบัวเป็นต้น ออนอุมาฟ้าปิ้นฝากมาให้2 ขวดเนี่ยขวดหนึงอีกขวด
ปาดขวดหนึงได้หลายปานนั้นติ
หลายเนาะ
ใส่เอามาเบิ่งกันนะ ปื๊ดมันยัดได้หลายปานนั้นติขวดเดียวน่ะขวดน้ำพลลิตรน้อยแม่พี่น้อง โอ
น้อยๆได้ห้ลายอย่าง
น่าอยากได้หยังกินแลงค่ะ
อ่า รวนเนื้อจ้ะแม่
แจ้มันกำมันเว้นหยังข่อยลงมาเฮ็ดกับข้าวสู่ผู้เฒ่ากิน เงือดไหล
เอาก็เฮ็ดไปเถอะลูกมันได้บุญดอกเฮ็ดแนวกินสู่แม่กินนั่น
เฒ่ากับพ่อแห้งนี่ยังเฮ็ดกินบ่เป็นอีกอยู่ โอ้ย บ่ผ่าน แต่เด็ดผักก็เด็ดบ่เป็นมานี่แหม เจ้าสิไปเฮ็ดหยังกินแหมขอยถามเจ้าดู ถ้าเจ้าเฒ่ามานี่เจ้าเฮ็ดจังไดข่อยถามเจ้าดู
ก็ลูกหลานแม่อยู่บ้านเพิ่นเลยเฮ็ดสู่กิน
โอ้ยเขามาจิอ่อนซ้อนเจ้า คันบ่แม่นข่อย เจ้ามาอยู่นี่บ่ตายย้อนข่อยได้ข่อยบอกให้
ซื้อ กูก็ยอมรับอยู่ว่ามึงเฮ็ดสู่กูกินแพ้มึงก็อย่าสะท่วงบุญคุณกูหลาย
เจ้าเคยเฮ็ดสู่ข่อยกินได้แค่บ่ข่อยถามเจ้าดู แต่ทอดไข่ก็ใหม่อยู่
แม่นกูบ่เฮ็ดสู่มึงกินกูก็ซื้อมาให้มึงเป็นผู้เฮ็ดแพ้
เจ้าเฮ็ดแซ่บแต่ต้มไข่ข่อยบอกเลย ทอดไข่ก็เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดสู่แม่กินซื่อๆก็จ่มแม่ค้าว่าจั่งใดก็ตอนไปซื้อปลานี่
ป่าบ่ทันตายได้นี่ว่าซั่นว่าแต่ว่างเป็นต้นแบบนี้แล้ว มันเป็นแบบใดว่าบ่ทันตาย
แม่ค้ากับพ่อแม่ค้า
เดี๋ยวป่าลงแล้ว
เออ วันนี้นะคะเสนอเมนู แกงหน่อไม้ส้ม นะคะ เอาเมื่อหยิบลงเทละตอนแม่แพ้ มึงใส่กูบอกยุติแล้วนี่แค่เอาปลาลงหม้อซื่อๆ
เฮ็ดบ่เป็นสิมาเถียงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ยมาเฮ็ดออกมา
เออก็นั่นน่ะก็หยิบลงเทละตอนปาดมันเป็นตัวน้อยๆเด้อค่ะพี่น้อง
มาเฮ็ดออกมาคันที่ฮู้จักดีปานนี้มา
เอาเฮาบ่เอาออกเป็นทอนติเฮาเอาจังซั่นลงเลยติ
หูจักหมดสุย่างเอาโลดหังเฮ็ดบ่เป็นเออเออเออ
ตายนั่นนั่นบาปบ่แพ้บุญสมน้ำหน้ามัน ในน้ำมันปรุงแล้วมันบ่นั่น
ปรุงแล้วสิมึงได้แม่เอาซ่อน
ปิดโอ้ย
อิหยัง
ไก่มันสุกซะก่อนตัวเนาะ
เอาสุกว่าสุกกะซิมเลยเปียง
โพดเหลียซะ
ลาก
หม้อกำลังเดือดแล้วนะคะหม้อกำลังเดือดนะคะรอให้ปลาสุกก็เอาผักอีตู่ลงนะคะ
ต้มยำจระเข้ค่ะ
ต้มยำปลาช่อนค่ะต้มปลาแกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ส้ม นะคะโดยกำนันแพนะคะกุ๊กประจำ
ข้อยก็ว่าอยู่ข้อยก็คือฮ้อนแท้ข้อยก็ว่าอยู่
มันก็อวยออกมาเตี้ยละมันก็สิ
โอ้ยบ่มีหม่องแนวเสียบ
เอาปลักมาเสียบอันนี้แล้วเนาะ
ง่ายจากหนีเด้อมื้ออื่น จากหนีเด้อนี่ เกะกะหน้าห้อง
เดี๋ยวรอสักครู่ก็จะได้กินแล้วนะคะวันนี้เรามีอ่อมหอยจูบด้วยนะคะ
อ้อม
อ่อมหอยจูบเราซื้อมานะคะแล้วก็จะกินกับ แกงปลาเดี๋ยวสุกแล้วสิให้พี่น้องเบิ้งอีกเทื่อนึงแต่ว่าบ่กินให้เบิ้งเด้ <laughs> ลวกปลาสุกแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็เลยเอาหน่อไม้ส้มใส่
โอ้ยให้ปลาจากตอนนี่ เอามาเลย
มันผิดกระบุญเจ้า ทำไมสมผิดกระบุญเจ้าแล้ว
โอ้ข้อยก็ลืมบอกว่าตักตอนเอาตอนปลาเนาะบ่แพ้กับ
เอาบ่กินเนาะไม่สมก็ได้ตัว
น้องไม่สมอีสีสมไป
บ่
นี่ล่ะหน่อไม้ส้มอีสีล่ะนี่ขวดหนึ่งได้
สมมันเข้ม
อีสีเริ่มโลก
น้ำ บ่ทันสม บ่สม
หลายเกมอีดีนั่นน่ะ
กินได้อยู่
ปิดฝาอีกติบัดนี้ใส่หน่อไม้ส้มแล้วนะ
แม่นจะกินได้อยู่มันบ่สม
เอาเอิ้นพี่น้องแหน่
เอิ้นไป
ว่าแม่ที่ซื้อ
เอิ้นพี่น้องนี่ล่ะในคลิปเฮานี่ล่ะ
ไม่กับปานสิมาได้หลายเถาะสิ
คือมันหัวกัน
เอากะมาบ่ได้ก็เอิ้นเพิ่นโลด มาเด้อพี่น้องเด้อตัว
มาได้จ้า
มึงมาต้องใส่น้ำปลาได้เข้มสุดยอด
ขั้นตอนต่อไปคือเอาผักอีตู้ใส่ก็กินได้แล้วมันบ่
โอ้ยเว้าบ่สุภาพแต่เนาะ คันสิว่าคุณตูมันสิเป็นหยังเนาะ
ไม่หยัง กูเอิ้นอีตู้นี่ถือว่ากูให้
คุณตูอย่าเว้าแบบนี้ผิดตับข่อย
ผักสลัดไปสีเขาว่า
อิหยังคือว่าผักสลายไปสี
ผักอีตู
คุณตูไม่ได้เหรอ
ใส่ผักคุณตู่ก็แปลว่า
บ่ผักมังลักใบมังลัก
แกงเราสุกแล้วใช่ไหม
ใช่
มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ
มันคือบ่ใส่บ่ทั้งเงามันน่ะนะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปยายไฝกับกำนันแพเด้อค่ะเด้อ
ผักสลัด